Genius Variety
โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พรั่นพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี
สวัสดีค่ะ พบกับครูฮ้วงและ Genius Variety นะคะ ถ้าจะพูดถึงงานศิลปะนะคะ เราก็จะนึกถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของศิลปินแต่ละท่าน รวมถึงความลุ่มลึกที่ศิลปินได้ถ่ายทอดออกมาในผลงานนะคะ และในวันนี้นะคะ อยากจะแนะนำให้รู้จักกับศิลปินเอกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่ามีความ genius ในงานศิลปะมากเลยล่ะค่ะ ก็คืออาจารย์จักรพันธุ์โปษยกฤตนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน ห้าสิบสอง ช่างเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ รูปแบบการทำงานของอาจารย์จักรพันธ์นะคะ ได้มีการรวบรวมนะคะ ผลงานทางศิลปะ และก็รูปแบบศิลปะจากบุรพาจารย์หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ มีทั้งประติมากรรม จิตรกรรม และก็ประณีตศิลป์นะคะ มาหล่อหลอมรวมกันนะคะ จนกลายเป็นผลงานที่เป็นลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งถือว่าเป็นผลงานในแบบที่เรียกว่าสกุลช่างจักรพันธ์
จิตรกรรมและประติมากรรม ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าทั้งทั้ง ทั้งเขียนระบายสีแล้วก็ทั้งปั้น แล้วก็ทำ นะให้สวยอย่างที่เราอยากจะให้เป็น
โดยที่อาจารย์เนี่ยนะคะท่านมักจะพูดถึงเสมอเลยนะคะว่าท่านเนี่ยนะคะทำหุ่นกระบอกเป็นงานอดิเรก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะท่านได้ทุ่มเทชีวิตจิตวิญญาณนะคะในการถ่ายทอดความงดงาม และจิตวิญญาณของท่านลงในหุ่นกระบอกที่ท่านได้สร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะ
ต้องทิ้งตัวเองให้หมดนะแล้วก็รับสิ่งที่ครูให้มา มันก็จะ งดงาม
หุ่นกระบอกแต่ละตัวของท่านเนี่ยนะคะ อาจารย์จักรพันธ์เนี่ยนะคะได้ใช้ความสามารถนะคะอย่างประณีตบรรจงนะคะ รวมถึงความรู้นะคะในเรื่องสัดส่วนรูปทรงนะคะ แล้วก็การเขียนใบหน้าปักเลื่อมลายของเครื่องแต่งกายของหุ่นกระบอกนะคะ จนออกมานะคะเป็นหุ่นที่มีความงดงามใบหน้าสุกสว่างดังดวงจันทร์เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นงานฝีมือในระดับต้นๆของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ นอกจากความสามารถของอาจารย์จักรพันธ์นะคะในการทำหุ่นกระบอกแล้วนะคะ ท่านยังมีความสามารถในการเชิดหุ่นกระบอกด้วยนะคะ โดยที่ท่านเนี่ยนะคะสามารถที่จะเข้าใจท่วงท่าลีลาอารมณ์ของหุ่นกระบอกแต่ละตัว ซึ่งได้ฝากผลงานจนเป็นที่ประจักษ์มาแล้วนะคะ ทั้งในการแสดงเรื่องสามก๊กและก็เรื่องตะเลงพ่ายค่ะ นอกจากผลงานในเรื่องของหุ่นกระบอกแล้วนะคะ ผลงานของอาจารย์ในเรื่องของจิตรกรรมเนี่ยนะคะ ก็ถือว่างดงามอ่อนช้อย อบอุ่นละมุนตานะคะ สิ่งต่างๆที่ถ่ายทอดออกมานะคะ ก็สมกับคำว่าศิลปินชั้นครูจริงๆเลยนะคะ ผลงานของอาจารย์นะคะ มีทั้งเรื่องราวของบุคคล เรื่องราวของวรรณคดี รวมกระทั่งถึงไทยประเพณีต่างๆ ซึ่งสามารถถ่ายทอดออกมาทางภาพวาดจิตรกรรม ได้อย่างงดงามวิจิตรบรรจงเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ตัวอาจารย์จักรพันธ์นะคะ ท่านได้เล่าถึงเอ่อเรื่องราวของท่านในวัยเด็กให้ฟังนะคะว่าท่านเนี่ยเริ่มมีการฝึกวาดรูปโดยที่สมัยก่อนนะคะ การที่จะวาดรูปเอ่อตัวละครในวรรณคดีนะคะ ก็ไม่มีหนังสือเป็นต้นแบบให้ดูนะคะ โดยที่ท่านเนี่ยนะคะก็ฝึกค่ะวาดรูปเอ่อตัวละครโดยการศึกษาจากซองบุหรี่อะค่ะ ซึ่งก็คือซองบุหรี่ตานกอินทรีนะคะในซองบุหรี่ตานกอินทรีเนี่ยก็จะมีตัวละครในวรรณคดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรามเกียรติ์นะคะ ในเรื่องของขุนช้างขุนแผน หรือในเรื่องของพระอภัยมณีนะคะ นั่นนะคะก็คือเป็นต้นแบบในการหัดวาดรูปของท่านในวัยเด็กค่ะ
ผู้ใหญ่เขารู้ว่า เด็กคนนี้ชอบ อะไรแบบนี้
ชื่อเสียงและผลงานของท่านเนี่ยนะคะที่สะสมมาตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปี ได้รับการคัดเลือกอะค่ะให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยนะคะเรื่องราวในวันนี้นะคะ หากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ รู้สึกถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบเรื่องราวที่สนุกๆและน่าสนใจใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูฮ้วงและรายการ Genius Variety ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเองโชคดีนะที่มีครูที่ดีมาตลอดเลย แล้วก็เนี่ยครูหุ่นครูดนตรีครูโขนครูละครครูช่าง ที่เรารับมาเนี่ยแล้วก็ถือเนี่ยเป็น เป็น ยอดสุดของบรมครูก็ให้เรา เมื่อเมื่อเราได้ ความกรุณาอย่างนี้แล้วเราก็จะเชิดชูแล้วก็ ดำรงเอาไว้ เท่าที่ เท่าที่จะมีกำลังนะ
พาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับคนที่ genius ในโลกของเรานะคะ อะไรที่ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยนะคะ เป็นบุคคลในระดับ genius ทุกท่านที่ชมรายการนี้นะคะ สามารถที่จะผลักดันตัวเองไปสู่เป้าหมายของตัวเองได้ Genius Variety